เริ่มละ
จากประสบการณ์คนใช้จริงฮะ
เป็นไง ใน4 ปีเลยนะพรีเซนเตอร์
4ปีครับผมใช่ก็เริ่มต้นมาตั้งแต่แรกก็แบบเห็นการเติบโตของ Kaniva แล้วก็ทั้ง คุณเมิร์แล้วก็คุณเอิญก็ยินดีกับเขาที่แบบวันนี้แบบคนมาติดตาม Kaniva เยอะมากขนาดนี้ครับ
ก็คือเรายืนเป็นหลักเลย หัวเรือใหญ่
เราปัก
เราปัก
สมอไว้แล้ว
แต่วันนี้ไม่ยืนคนเดียวมีน้องมาด้วย
ใช่มีน้องๆบัสมา 12 คนก็ดีใจ
กลมกลืนนะคะเมื่อกี้บนเวที
ผมว่าจริงๆตะกี้กลืนอยู่
กืนเลยเหรอคะ
กลืนผมเข้าไปเถอะครับ
เอาเมื่อกี้เห็นคุณเจนชอบใช้คำว่าเป็นแบบพี่ยงแล้วต้องเป็นคุณเลยนะ
ใช่
ก็เมื่อกี้ไงแบบเป็นพี่ยงแล้วก็เป็นแบบ
ก็ถ้าไล่ตามอาวุโสก็เถียงไม่ได้ฮะ
อ๋อ
ครับผม ใช่ไหมผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน
อันนี้เชื่อ
<laughs> เชื่ออยู่แล้วครับ <laughs> เชื่ออยู่แล้ว
บางทีเราต้องลองดู
ทำท่าแมวหน่อยทำท่าแมวที่น้องเขาทำอ่ะ
<laughs> ไง
มีท่านี้แมว
หูแมวดิหูแมวดิ
เอออายุ18 19ป่ะ
น้องปอมาเอง
เออ
เต้นไหวไหมคะเต้นไหวไหมคะ
อะไรนะฮะ
เต้นไหวไหม
ไม่ค่อยแล้วครับ <laughs> เอวยังได้อยู่แต่ว่าหลังไม่ค่อยได้แล้ว
เอวยังได้อยู่ไหม
เอาเป็นว่าฝาก Kaniva หน่อยค่ะนี่
ครับผมก็ฝาก Kaniva ด้วยครับก็ตอนนี้มีหลายสูตร <laughs> อะไรครับเนี่ยจู่ๆก็เข้าเฉย ครับฝาก Kaniva ด้วยนะฮะตอนนี้ก็มีหลายสูตรที่แบบเขาออกมาใหม่แล้วก็มีตอนนี้มีอาหารสุนัขด้วยให้คนเลี้ยงสุนัขมาใช้ Kaniva ได้เหมือนกันนะครับผมและตอนนี้ก็ปีนี้เราก็จัดยิ่งใหญ่ใหญ่โตเราเอาน้องๆบัส 12 คนมาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยก็น้องๆทุกคนก็เป็นน้องๆที่รักสัตว์กันเช่นกันนะครับผมยังไงก็ฝากด้วยครับเราคำนึงถึงคุณภาพจริงๆแล้วก็อยากจะให้สัตว์เลี้ยงของคุณแบบสุขภาพดีจริงๆก็ยังไง สูตรไหนเหมาะกับสัตว์เลี้ยงคุณก็มาลองดูกันครับผม Kaniva ครับ
โอ้ย จบแล้วจบมงแล้ว4 ปีอ่ะ
ตะกี้พูดคือไม่ได้คิดเลยนะคือออกมาจากแบบไม่ได้สมองนะออกจากนี่
เนี่ยดูผมดู
<laughs>
อาล่าสุด
เข้าเรื่อง ที่มาวันนี้ก็อยาก
ครับผม
เจ้าพ่อแล้วเหรอ
จะมาขอเลข ได้ข่าวว่าให้เลขเด็ก เนี่ยมาวันนี้เพื่อมาดู เลขเลยนะคะ
แล้วถ้าเกิดผมออกไปแล้วผมไปซื้อด้วย มักจะไม่ถูก
ก็ไม่ต้องซื้อสิ
เอ้า ไม่กล้าให้ผมได้เงินหน่อยหรือไงครับ
ก็เธอพูดเองว่าถ้าเธอซื้อด้วยจะไม่ถูกเธอก็ต้องซื้อไง
มันต้องเว้นไปก่อนใครจะมีเลขทุกเดือนไม่เป็นไปไม่ได้หรอกพี่
แต่เซอร์ไพรส์ไหมคะเลขงวดที่ผ่านมามัน
เซอร์ไพรส์จริงๆ แล้วคือจริงๆแล้วคือผมให้เลขทะเบียนไปใช่ไหมครับ
อ่า
แล้วคือมัน คือใจอะคิดว่าเอ้ยไม่ถูกหรอก เพราะว่าไม่ใช่เป็นทะเบียนที่แบบรอแล้วได้เป็นทะเบียนที่ซื้อ
อ๋อ
แต่ว่ามันไม่ได้แบบมาเพราะแบบเอ้ยดวงเราเหมาะกับเลขนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่า มันไม่น่าหรอกมั้ง
เออ
แล้วพอได้ ก็หายไปเลยคนที่ได้อะ
เอ้าเขาไม่แบ่งเหรอ
ไม่แบ่งเลยใช่ผมไปทวงใน
เออ
X แล้วนะ
โอ้ย
ว่าแบบใครได้ก็มาแบ่งคนละเปอร์เซ็นต์2%รวมๆกันก็น่าจะเยอะอยู่อะไรเงี้ยก็
คืองวดนี้ก็เลยไม่ให้เพราะกลัวไม่ถูกหรอก
เราแอบกักหรือเปล่า
เก็บไว้คนเดียว
เนี่ยบอกกัก
เก็บไว้คนเดียว
แล้วถ้าถูกจะโพสต์ไหมคะโพสต์หน่อย
ได้นะฮะ
ถ้าถูกโพสต์ไหม
ถ้าถูก
ไม่ได้เดี๋ยวมีคนขอแบ่ง
อ่า
ไม่ผมเป็นคนไม่ซื้อซื้อเล่นไม่เป็นดูไม่เป็นไม่รู้แบบ
ถูกเป็น
ออกวันไหนอะไรเงี้ยครับ
ลอตเตอรี่ไงลูกลอตเตอรี่
ใช่ใช่เล่นไม่เป็นจริง
เคยไหมเคยพี่เจษเคยซื้อแล้วแบบไอ้นี่ไหม
ๆเคยซื้อครับเคยซื้อแต่ว่า พอรู้ทีไรประกาศไปแล้วทุกที แบบเลยวันไปแล้วอ่ะไม่รู้ว่าเขาหวยออกวันไหนอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือ
แล้วเคยถูกไหมคะ
ไม่เคย เคยแต่แบบบอกเลขคุณแม่คุณพ่อแล้วก็ถูกอะไรเงี้ยเคยเห็นคุณแม่คุณพ่อดีใจแบบถูกหวยอะไรเงี้ยเราก็ไม่เข้าใจว่าเลขท้ายสองตัวแล้วสลับแล้วไงต่องงครับ
ไม่เคยมีเลข
ถ้าสลับไม่ใช่แหละ แต่ว่าสลับไม่ได้แต่ว่า
สลับ สลับไม่ได้สลับอ่ะ สลับอ่ะ
ไม่ใช่พี่เจตหมายถึงว่า
อ๋ออย่างนี้
พี่เจตบอกแล้วพ่อแม่ก็เลยลองไปเอง
เออไปสลับเลขเอง
ใช่
อ๋อใช่ไหมก็คือเราได้เลขมาแล้วก็พ่อแม่ก็ไปสลับเองแล้วก็ถูก
อ๋ออ๋อ
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ไหมจะอธิบายอย่างนี้เนาะ
ใช่สิใช่ไหม
แล้วพอพ่อแม่ได้เลขไป
อ๋ออันนั้น เป็น MRT เหรอ
ไม่ได้ ไม่สนับสนุนอันนั้นน่ะ
ฮะ
ไม่ได้นะไม่ได้
ไม่
ไม่ผมกับแม่ซื้อแล้วสลับใบกัน เออแล้วแม่ถูกของผม
เอ
ใช่เราก็เลยไม่รู้ไงว่าเอ้ยสลับอะไรไงงง
อ
อ๋อ
ใช่ก็เลยเล่นไม่เป็นใช่
เออ
งงงงงง
แต่ว่าแฟนๆมาขอเยอะไหมคะพอหลังจากที่มีคนถูก
ใช่ใช่หลังจากที่ถูกก็มีอีเวนต์อีกวันหนึ่งเขาก็จะมาขอเลขกันครับ
เออแล้วให้ไปปะ
ใช่ ก็ไม่ได้ให้เพราะว่าไม่รู้จะเอาเลขอะไรให้แล้ว
อ่า
เพราะว่าตอนนั้นก็แบบก็เลขทะเบียนรถอะไรอย่างเงี้ยครับคือทะเบียนรถมันก็มีอันเดียวจู่ๆจะมาเปลี่ยนอีกก็ไม่ใช่
พี่เจเราซื้อรถใหม่ แล้วเอาเลขมาให้ยังทันอยู่วันนี้วันที่11
ก็เอาเงิน ที่ถูกหวยกันนะมาให้ผมเดี๋ยวผมไปซื้อรถใหม่แล้วถ้าทะเบียนออกปั๊บเดี๋ยวผมบอกอีกทีหนึ่ง
เออ แต่คนหลายคนก็เลยบอกว่าตั้งสำนักได้แล้วนะคะ
ก็เดี๋ยววันไหนเดินผ่านๆเรามาขูดขาดูครับ
นี่
เผื่อจะมีเลขออก
แล้วจะเจออะไรคุณขา ได้เลือด อ่ะ
<laughs> ครับ
เออ
อืม
เจ็ดหล่อจัง
อะไรวันนี้พี่มาถามผมเรื่องหวยอย่างเดียวเลยเหรอ
แต่ขอได้ไหมอ่ะขอได้ไหมอ่ะ
จริงๆอยากรู้ พอเห็นแล้วแบบ
เอางี้อยากลองท้าทายคุณเจต
โอ้เพิ่งรู้
เศรษฐกิจมันไม่ดีอ่ะ
ค่ะขอสองตัวได้ไหมคะ
สองตัว
สองตัวเอาเนี้ยวันนี้จะมาท้าทายว่าคุณนี่คือ
นี่ที่เจอหน้ากันเพราะว่าจะมาขอเลขเลยนะ
โอ้ยไม่ได้เตรียมมาด้วยดิ
ไม่ต้องเตรียมไม่ต้องเตรียมเอาแบบที่อยากบอกมาเลย
เรียวเรียว
เดียวเลยเราจะมาลองท้าทายระบบดู
เครียดแล้วนะดูเครียด
12
เอา ลองดู
ไม่คิดอะไรไม่ออกบัสมี12คน
เอาไม่แน่นะ
จริงๆ จริงๆ
ลอง
เออจริงๆครับผม
เออได้
พี่เจตค่ะ
ใช่ ครับ
ช่วงนี้ก็คือเราออกงานหนักนู่นนี่นั่นเลยเราดูแลตัวเองไงคะยังดูแบบวัยรุ่นอยู่เลย
ก็ผมพยายามจะกินอะไรดีๆครับแล้วก็นอนให้เพียงพออะไรเงี้ย
กินน้ำมาแล้วเป็นแก้ว
กินน้ำวันละ 8 แกลลอน
กินน้ำวันละ8 ชั่วโมง
<laughs> พูดไปเรื่อย
ไปเรื่อยเนาะไปเรื่อยเออ
ไม่ผมก็ถ้ามีเวลานอนก็นอนแหละครับเพราะว่าช่วงนี้แบบที่หนักอ่ะน่าจะเป็นถ่ายซีรีส์มากกว่า แล้วก็ที่หนักกว่าถ่ายซีรีส์คือตีกอล์ฟ แต่ตีกอล์ฟมันเลิกไม่ได้ก็เลยต้อง หาเวลานอนกันครับผม
จริงมันเลิกได้นะคะ
ไม่ผมไม่เห็นทางเลย
เพราะว่า อย่างช่วงที่เราเจ็บเรายังเลิกได้เลยเราก็เลิกได้นะ
อันนั้นมันเจ็บมันเหตุสุดวิสัยครับเราก็ต้องแบบพักนะแต่ว่าผมถือว่าการตีกอล์ฟมันเป็นอะไรที่ทำให้เราพักผ่อนผ่อนคลายสบายใจ ใช่
แต่ตอนนี้ก็
พรีเซนเตอร์กอล์ฟก็จ้างได้
เข้าได้นะ
เอ้ย
ยินดีเลย
ชอบมาก
สุดๆอุปกรณ์อะไรที่แบบอยากจะเข้าเข้ามาเลยครับ
เข้ามาเลยครับลงในสายเลือดเลย
ก็จริงๆสายเลือดต่อมาจากพ่อไงคุณพ่อเป็นโปร
เออ
ตีกอล์ฟเป็นโปร
ไม่รู้เลย
แล้วเขาก็แบบรอว่าสักวันหนึ่งลูกจะตีกอล์ฟ แล้วพอลูกตีกอล์ฟเขาก็เราก็มีเรื่องคุยกับพ่อมากขึ้นครอบครัวก็แบบ
เคยได้ไปออกรอบกับพ่อบ้าง
มีอะไรคุยกันมากขึ้น เฮ้ยบ่อยครับบ่อยครับใช่บ่อย
ใครเก่ง
พ่อเก่งกว่า ทุกวันนี้ก็ยังเก่งกว่าอยู่
มีข้อวีสองครับ
ใช่จริง ตียังไงก็ไม่ถึงพ่อพ่อตีไกลกว่า
ของฟรี แล้วกว่าเราจะมาเป็นดารานี่จริงๆพ่อเคยแบบหวังอยากให้เราเป็นแบบ
เด็กๆใช่ไหมครับ
เออ
ก็เด็กๆลูกทุกคนจะโดนจับเรียนจับไปซ้อมกอล์ฟหมดอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็เขาก็ไม่ได้บังคับว่าต้องเป็นนักกอล์ฟเพราะว่าตัวเขาอะไม่ได้เป็นนักกอล์ฟแต่ว่าเขามาเป็นโปรตอนโตอารมณ์ประมาณว่า พอเขาวัยรุ่นพอแบบ30กว่าอะไรเงี้ยเขาก็แบบมาตีกอล์ฟแล้วเขาก็ชอบเหมือนเราชอบเงี้ยแหละครับแล้วเขาก็แค่แบบท้าทายตัวเองไป turn pro แล้วมันก็ติดอะไรเงี้ย
เอา
เราเจอ
เราเอาไบเบิลไปเป็นลูกศิษย์พ่อไหมล่ะเพราะว่าน้องยังตีไม่ค่อยเก่ง
เขามีโปรของเขาอยู่ใช่คุณพ่อผมเขาเป็นโปรแข่งไงเขาไม่ได้เป็นโปรสอน
อ๋อ ตอนนี้พ่อยังแข่งอยู่เหรอ
ใช่ มีบ้างครับมีบ้างใช่ก็เป็นแบบ activity เขาเขามีความสุข
อะไร
ครับ
เห็นเราวีนขนส่งยังไงได้ของหรือยัง
วีคนชม
ทั้งวีนขนส่งค่ะ
ได้แล้วอีกวันหนึ่งได้เลย
จริงเหรอ
ใช่
เรามีที่วีดนะ
เนี่ย คือเรารอนานแค่ไหนก่อนที่เราจะโพสต์
อุ้ย อาทิตย์หนึ่ง
อ๋อ
ใช่ใช่ คือไม่หรอกมันเป็นของที่พี่ผมส่งมาจากอเมริกาแล้วผมกลัวหายแล้วผมติดต่อแล้วมันติดต่อไม่ได้หมายถึงว่าติดต่อแล้วก็ไม่มีอะไรอัปเดตอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าเออหรือเราลองทางนี้ดูวะ
ไม่แปลว่าจริงๆคือลองมาหลายหลายทางก่อนที่จะโพสต์ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ลองหลายทางแล้วครับใช่แต่ว่าพอเออปุ๊บอีกวันหนึ่งได้เลย
เร็วสุด
เออ
เร็วเลยใช่ตอนแรกจริงๆวันนั้นจะไปหาที่โกดังจริงๆนะ
คือตอนที่เราโพสต์ว่าแบบโกดังอยู่ไหนคือเราจะไป
จะไปจริงๆใช่ครับจะไปจริงจะไปคุยคุยคุยกอง
จะไปคุยเองเลย
ใช่กองพัสดุเลยอ่ะ
แสดงว่าเขาเป็นเด็ก
ไม่แล้วตอนแรกเขา <laughs> ไม่ไปแบบแล้วตอนแรกที่เราติดต่อเขาไปอะว่าแบบเฮ้ยเรายังไม่ได้ของนะของมันยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราได้รับการตอบรับจากเขามา
ก็เขาก็บอกว่าเดี๋ยวตามให้อะไรเงี้ยแล้วก็มันไม่ได้อัปเดตเราก็ไม่รู้ว่าลูกค้าเยอะหรืออะไรยังไงเราก็เลยรู้สึกว่าเออ
อ่าอ่า
เราก็ต้องใช้วิธีอื่นอะไรเงี้ยครับ
อ่าก็คือลองโพสต์ดู
ใช่ ก็เลยลองดู
เพราะว่าคนที่โกดังอาจจะไม่รู้จักเจษเจษฎ์พิพัฒน์
เป็นไปได้หรือเขาอาจจะไม่เล่น
เออ
X ก็ได้
เออ
หรือเขาอาจจะแบบ
อ๋อเขาเห็นอย่างเงี้ยเหรอ
เออ ใช่ใช่คือมันไม่ใช่อะไรหรอกมันแค่แบบเราอยากคือผมอยากรู้ที่โกดังเพราะผมไป
อ่า
search เน็ตมาแล้ว เขาบอกว่าเออถ้าเกิดว่าตามแล้วมันไม่มีอะไรอัปเดตแล้วเขาไม่โทรกลับมา คุณบุกไปที่โกดังเลย
อ่าอ่า
ในพี่กู Google เขาบอกว่าอย่างนั้นผมก็เลย หาที่โกดังไม่เจอสักทีก็เลยให้แฟนๆช่วยหาที่โกดัง
แล้วหาจริงปะ
อ๋อ
เจอ
นี่เป็นเหตุการณ์ครั้งแรกของเราเลยไหมคะ
ครั้งแรกครับแต่ไม่เคยแต่ไม่ได้ไป
เออกำลังจะบอกว่าแต่ไม่ได้ไปใช่ไหม
แต่มันได้ของมาก่อนไงถ้าไม่ได้ของเราอาจจะไป
แล้วเขาติดต่อกลับมาไหมพอ
ไม่มีครับไม่มี
ได้ของแล้วก็คืออ่ะเขาก็ส่งมาให้เราปกติ
เขาก็ส่งมาให้เลยใช่
นี่ถ้าเขารู้ว่าเป็นเจดนะเขาจะไม่กล้าลืมเลย
เออ
เป็นไม้กอล์ฟ
อ๋อเดือดร้อนเลยของเราด้วย
คือมันจะเป็นจริงแล้ว
เป็นใช่
โอ้โห
<laughs> พี่ ไม่
รักเลยเนาะ
ใช่แล้วเขาส่งพี่เขาส่งมาจากอเมริกาแบบมันขึ้นลงขึ้นเรือมาเราก็กลัวว่าแบบมันจะหายมันจะ
หาย
ชำรุดถ้าทิ้งไว้นานอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
ตอนเขาไปแฟนๆก็แบบว่าช่วยกันว่าแบบ
แฟนๆก็ช่วยหาโกดังเพิ่งรู้ว่าเป็นแฟนเป็นแฟนคลับเป็นนักสืบก็วันนี้แหละ
อ้าวเพิ่งรู้เหรอ
เพิ่งรู้ใช่ไม่คิดว่าจะหาที่เจอก็เจอจริงๆเจอภายใน5 นาที
จริงๆคุณอาจจะไม่ต้องเขาเรียกนะ search ใน Google ก็ได้แค่คุณเข้าไปใน X แล้วบอกแฟนๆคุณ
ก็นี่ไง
ใช่ครับ
แฟนๆคุณก็จะทำให้คุณ
ก็นี่ไง ก็นี่ไง
ทุกอย่าง
หลังจากนี้ผมหาอะไรไม่เจอหรือว่าผมสงสัยอะไรผมไปถามแฟนคลับดีกว่า
อ๋อ ไม่ต้องพึ่งอากูละ
ดีกว่า อากูก็เดี๋ยวลองอากูก่อนถ้าอากูไม่ได้ก็เดี๋ยวไปแฟนคลับ
แล้วพอได้มานี่ก็คือของโอเคดีไม่มีชำรุด
โอเคดีครับโอเคดีปลอดภัยดีครับใช่
โอเคนะคะ
โอเคครับฮะไม่ใช่พี่โอเคนะครับ
โอเคค่ะ โอเคนะคะ
<laughs> ถามผมโอเคไหม
โอเคนะ
โอเคครับผมครับผมครับ
เจดหล่อมากขอเสียงหน่อยค่ะ
อะไรของพี่
โอเค ได้ถ่ายรูปเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
บิวบิว
เจนต้องหูนะ
เจดน่ารักอ่ะ
เอ อ ขอกล้องนี้ต่อนะคะ1 2 3โอเค
ครับ
ก็ เดี๋ยวนี้พี่เจ
เราจะวีนเราจะวีนเดี๋ยวนี้เขาเป็นคนดีแล้วเขาไม่วีนใครแล้ว
เดี๋ยวนี้ไม่ได้ยินพี่เจดด่าเลย
ไม่วินไม่วิน
เออเขาเป็นคนดีแล้วเขาไม่วีนใครแล้ว
เจดมีหน่อย มีหน่อย
แม่แก่แล้วเหนื่อยพี่
แป๊บนึงนะ
แก่แก่แล้วจะอยู่ยังไงอ่ะ
แม่ หูแมวมาขอหูแมว
มีหน่อย
โหแมว
ขอหูแมว พี่เจดปีนี้
33ครับ
ไม่น่าเชื่อ
แก่แล้ว
พี่เจดค่ะขอหูแมวสองข้าง
บัตบัตโตสุด23เองอะ
23อารันอารันอารัน23
เอาแล้วก็เมินกูเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วบอกว่า ไม่กล้าถามต่อเลยว่าพี่เจโตสุดเท่าไหร่
โดนเมิน โอ้ยตายลงละ อ่ะพี่เจขยับทางนี้หน่อยค่ะ
เจษขยับมานี้หน่อยเออแสงมันโดน
อ่ะพี่เจค่ะขอหูแมวค่ะ อ่ะมองนี้ค่ะพี่เจขาหนึ่งสอง มองกล้องบน
อ่ะพี่เจษขอหล่อๆอ่ะหนึ่งสองสาม
ไม่พี่เจครับแต่ว่านางไม่ได้มองกล้อง
คืออะไรวะ
พี่เจเดี๋ยวขอมาตรงนี้อีกรอบนึงนะ ขอตรงนี้อีกรอบนึง
เจษปีนหน่อยค่ะ
อะไรนะ
ปีนหน่อย